วันนี้เอาคำถามหลังไมค์มาตอบให้แล้วกันนะคะ ว่าถ้าเราจะขอวีซ่าถาวรเนี่ยเราจะต้องทำอะไรยังไงบ้างก่อนอื่นต้องบอกว่าตัวเองก็ไม่ได้เก่งในเรื่องนี้นะคะ แต่ถามมาก็ก็จะหาข้อมูลแล้วก็จะช่วยช่วยดูให้นะคะ ทีนี้เข้ามาในเว็บ ยู ดี อี นะคะ ที่เราทุกคนคุ้นเคยกันดีนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะ søke วีซ่าถาวรยื่นเรื่องเนี่ยนะคะเขาบอกเลยนะคะว่าคุณจะต้องอาศัยอยู่ในนอร์เวย์ในอย่างน้อย สาม ปีนะคะ บรรทัดที่ สอง ลงมานะคะ Hvis du har bodd i Norge i minst tre år นะคะ อย่างน้อย สาม ปีนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นเด็กนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า หนึ่ง ปี แล้วก็เกิดในนอร์เวย์นะคะ สามารถที่จะยื่นเรื่องขอวีซ่าถาวรได้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยได้วีซ่าถาวรก็คือเราก็อยู่ได้แล้วเราก็ทำงานได้ใช่ไหมคะ ทีนี้อันล่างนี่อะไรสำคัญ สมมติใครที่ได้วีซ่าถาวรแล้วแล้วอยากกลับไปอยู่ไทยล่ะคะ อยากกลับไปอยู่ไทย ถ้าอยู่ไม่เกิน สอง ปีนี้ไม่เป็นปัญหา แต่ว่าถ้าอยู่เกิน สอง ปีทำยังไง นี่เลยค่ะ ถ้าเกิน สอง ปีนะคะเขาระบุไว้เลยนะคะ อันนี้ในเว็บของ ยู ดี ไอ นะคะ เขาบอกเลยนะว่า mer enn to år ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ Må du søke må นะคะ ต้องเลยนะคะ ต้อง søke om å beholde den permanent permanente oppholdstillatelsen din ก็คือเพื่อที่จะยังขอถือวีซ่าถาวรตัวนี้ตัวที่เรามีอยู่นะคะ ถ้าเราต้องย้ายถ้าเราจะต้องไปอยู่ที่เมืองไทยหรือว่ากลับไปอยู่ไทยอยากสมมติอยากกลับไปอยู่ไทยสักสามปีอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ค่ะเราต้องยื่นเรื่องเพื่อที่จะขอ beholde ขอยังขอถือหนูนะฉันยังขอมีวีซ่าเพื่อที่จะกลับมานอร์เวย์อยู่นะคะ ทีนี้แค่นี้ยังไม่พอนะคะว่าแล้วมันจะต้องมีอะไรอีกนะคะ ในการที่เวลาที่เราจะยื่นเรื่องขอวีซ่านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อกันค่ะ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดเซฟไว้นะคะ